วันนี้เรามาบาร์บีคิวกระดูกหมูกันนะคะ บาร์บีคิวไก่ปลากระดูกหมูฮอทดอก ส้มตำ ลาบ โอ้กินอะไรเยอะแยะ มีกันอยู่แค่ เควินก็ไม่กิน ลุง ลุงกินกินได้นิดเดียวแหละ เราก็ ระบบข้างในไม่ค่อยดี กรดไหลย้อย กรดไหลย้อย กินอะไรก็ผะอืดผะอมอยู่นี่แหละ กินอะไรได้ไม่เยอะค่ะ กรดไหลย้อนค่ะ โอเค รอไอ้ขยุ่งเวกัสซันเนาะ เสริมบาร์บีคิว น้องบาร์บีคิว โหบตอนละเงียจ้ะ โอ้ไม่แล้ว <laughs> burn already ฮอทดอกตะแวด burn แล้ว
Ah,
จิบหาย
good, you don't go down. A little bit more.
มันยังไม่ตาย
A little bit more.
มันโดดหนีมันยังไม่ตาย โอ้ย burn แล้ว darling this one
Yeah, but a little bit more, I thought.
no I talk about sausage
Yeah, yeah.
โอ้ ไม่ ไม่แล้วนะคะท่านผู้ชมจะกินตรงไหนมัน พ่อครัว พ่อครัวทำไมทำไมอย่างนี้ เดี๋ยวเอากรรไกรตัดออกนะคือบรรยากาศนะคะ มืดแล้วนะคะกี่กี่โมงแล้วกี่ทุ่มแล้วนะเกือบหนึ่งทุ่มแล้วนะคะ บรรยากาศ
I take
นี่ ตาแป๊ดทำอะไรเนี่ยเนื้อเหรอ ตาแป๊ดบาร์บีคิวเนื้อค่ะเนี่ยเนื้อนี่เขาสั่งมาจากไหนจากกรุงเทพเหรอ From Bangkok อะ
From Macro.
แมคโครแมคโครที่ไหน ที่ประจวบเหรอ อ๋อ เอ๊ะทำไมฝรั่งเขาย่างไฟแบบแรงมากเลยอะ ไฟแรงเกินตาแบ๊ด Honey, I think burn already. You can uh,
Yeah, yeah.
turn around.
Yeah.
Turn around, look. กินได้ไหมเนี่ย
Huh. Okay, take this one, come here. It is six finish.
ไม่ I think about uh, very burn, very black. ฮะ no problem เหรอ
It's barbecue.
เหรอฝรั่งก็บาร์บีคิวอย่างนี้เหรอ <laughs> ตลกกว่า แล้วกินตรงไหนมันเนี่ย กินตรงไหนมันเนี่ย เคยดูเคยดูที่แกแกแกจะกินตรงไหนมัน มันไหม้อย่างเงี้ย อืม แต่เขาว่าหอมดี อ่ะไหนดูตรงนี้ต่อดิ นี่เนื้อ โอ้ลม ลมแรงมากวันเนี้ย โอ้ท้องฟ้าสวยงามมากเลย ต้นมะพร้าว โอ้ยลมแรง สวยมากเลย อ่อนเอ็นไว้สวยงามสง่า
วิวส
ต้นมะพร้าวเอ็นไปเอ็นมา นี่คือช่องลมเขา มีช่องลมอยู่แค่เนี้ย โอ้เห็นเห็นพุงเองเองแค่แมวพุงหน่อยดิ
บาร์บีคิวของเราก็ได้แล้วค่ะ หน้าตาเป็นอย่างนี้นะคะ อร่อยดีค่ะ ลูกชายว่าอร่อย โอเคมาลองทานดูนะคะ มีมีข้าวเหนียวค่ะ ข้าวเหนียว ส้มตำค่ะ อยากใช้มือนะคะ ส้มตำอร่อยดี ข้าวเหนียวก็อร่อย ลูกชายกินไปหมดแล้วคนละจานคนละมุมค่ะ ลุงก็คนละมุม เควินก็อีกมุมหนึ่ง แม่ก็อีกมุม บาร์บีคิวนุ่มๆค่ะ อืม นุ่มอร่อยหน้าตาเป็นอย่างนี้นะคะ มาทานด้วยกันค่ะ ใช้มือนะคะ ล้างมาสะอาดเรียบร้อยแล้วค่ะ กินกับส้มตำ อืม อร่อยมากๆค่ะ พอย่างออกมามันก็โอเคค่ะ อร่อยนุ่มด้วยค่ะ หอม ออยขออนุญาตทานก่อนนะคะ ขอบคุณที่ ชมฝากกดติดตามด้วยค่ะ มาทานด้วยกันนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆมากๆค่ะ บ๊ายบาย ฝากกดติดตามออยด้วยนะคะ